อย่าว่าแต่คนเลยที่ได้รับโทษของสุรา แม้แต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ย เมื่อ ได้ลิ้มรสสุราไปแล้วเนี่ย ก็มีโทษ ในอดีตชาวอังคะและมคธทั้งหลายต่างไปมาหาสู่กัน ได้เดินทางมาพักอาศัยที่บ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ตั้งวงกงสุรากัน พอเช้าตรู่ก็ แยกย้ายกันไป เหลือแต่ เศษ น้ำสุรากับแก้มที่หกเลียราด ส่งกลิ่นคลุ้งไปเลย ไปถึงจมูกหนอนตัวหนึ่ง สีเขียว มาแล้วก็ลุยเลย ดื่มอย่างกระหายเพราะกลิ่นมันชวนใจ พอดื่มแล้วเป็นไง เมา มีอาการคึกคักร่าเริง เมาแล้วมาเล่าเฝ้าแต่เมา บริเวณนั้นมีกองคูดอยู่กองหนึ่ง หนอนนี่เนี่ยเขามีอาชีพกินคูดเขาจะอยู่ที่ตรงนั้น ก็คลานอย่างโซซัดโซเซไปถึงกองคูด ปีนเข้าไปบนนั้นเลย ขึ้นไปอยู่บนยอดกองคูด และรู้สึกว่า กองคูดมันยุบลงไป เกิดความรู้สึกว่า เราคือผู้ยิ่งใหญ่ ขนาดแผ่นดินยังหวั่นไหวและก็ยิ้มอย่างร่าเริง พอดีขณะนั้น มีช้างตกมันมาตัวหนึ่ง มา โดยไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะมีอะไร ก็เดินเข้ามาใกล้ไอ้กองคูด ได้กลิ่นคูด ชะงักเลย ตกมันรู้สึกหมดอารมณ์เมา ก็เลยหันตัวกลับไป แต่หนอนเกิดความคิดคนละเรื่องกัน คิดว่า ช้างตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ยังหลีกเราแสดงว่าเราแน่หัวเราะจนฟันหลอโอ้โหฟันหลอไปสิ หัวเราะสุดๆไปเลยก็ท้าทายช้าง แน่จริงเรามาสู้กันท่านก็เป็นผู้กล้าเราก็ผู้กล้าเพราะฉะนั้นสองเรามาเจอกันหน่อย ช้างเมามันอยู่แล้วเนี่ย หงุดหงิดเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย หันกลับมาทันทีเลย วิ่งรี่เข้าใส่ แล้วก็กล่าวกับเจ้าหนอนว่า เราจะไม่ฆ่าเจ้าด้วยงาและงวงหรือเท้าของเรา ให้มันเสียศักดิ์ศรีช้าง แต่เราจะฆ่าเจ้าโดยวิธีพิเศษ ว่าแล้วก็ทิ้งระเบิดลงมาเลย ออกทางบั้นท้ายนี่ระเบิดลงมาแล้วตุ้มตุ้มตุ้ม หล่นลงมาที่เจ้าหนอนทันทีเลยดิหนอนแบนแต่ปรากฏว่าหนอนเมานั้นตาย
ตาย
ยังไม่หนำใจเลย ชิงช่องซ้ำลงไปอีกโอ้โหนี่เรียบร้อยไปเลยแล้วก็จากไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สุราไม่ดีเลย ทำให้เกิดความอหังการมามังการกันมาเลย